ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง หลินเทียนเองก็ตระหนักได้ถึงความต้องการของหลิงหยุนได้เป็นอย่างดี ถอยออกไปก่อนแล้วกัน เขาได้พูดออกมา เมื่อพูดจบแล้ว เขาก็ได้ก้าวเดินออกไปอย่างพื้นที่ใจกลางของที่แห่งนี้อย่างไม่ลังเล ก่อนที่เขาจะหันมองออกไปยังล่างของจักรพรรดิเล็กน้อย ก่อนจะส่งเอาตาประทับมังกรลงไปใต้พื้นดินแห่งนี้ และทำให้เกิดเสียงปีแตกถูกส่งออกมา ระหว่างที่พื้นที่ได้แยกออกจากกันกว่าสามเมตรพลางส่งตาประทับมังกรมากกว่าเก่าออกไป ด้วยความเร็วที่สูงขึ้นไปอีก เขายังคงยืนอยู่กับที่ ขณะที่ตาประทับมังกรของเขาได้แผ่ออกไปทั่วด้วยสีหน้าที่ราบเรียบอยู่กุหลายลมหายใจ เสียงมังกรคำรามได้ถูกส่งกลับมาจากพื้นที่ด้านใต้ เสมือนกับว่ามันเป็นการตื่นขึ้นของมังกรอย่างแท้จริง สิ่งที่ตามมาจากนั้นเกิดขึ้นพลังอันเข้มข้นที่พุ่งสูงขึ้นเหนือขอบฟ้า พางแผ่ออกไปทั่วพื้นที่ นี่จึงทำให้ร่างกายของจระเข้เบญจธาตุถึงกับสั่นสะท้านไปด้วยความรู้สึกผ่อนคลายไปทั้งตัว เมื่อมองลงไปแล้วก็จะพบกับแหล่งพลังงานแสงที่อัดแน่นไปด้วยพลังฉีอันเข้มข้น เสมือนดั่งโลกอมหัศจรรย์ที่สามารถมองเห็นเส้นชีพจรที่ขดตัวอยู่รอบๆ พระเจ้า เส้นชีพจรเทวะ เป็นเส้นชีพจรเทวะอย่างสมบูรณ์ ดวงตาของหลิงหยุนได้แต่เบิกกว้างขึ้น พางกำหมัดเอาไว้แน่น ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นถึงขีดสุด จระเข้เบญจธาตุเองก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นออกมาไม่ต่างกัน เป็นเพราะถึงอย่างไรก็ตาม มันก็เป็นถึงเส้นชีพจรเทวะเลยนะ ขนาดเป็นสวรรค์ชั้นนี้ก็ยังมีอยู่ไม่ถึง สองถึงสาม เส้นด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนกึ่งจักรพรรดิไม่มีทางได้ครอบครองอย่างแน่นอน อย่าอย่าอย่า เสียงร้องอย่างมีความสุขได้ถูกส่งออกมาจากภายในร่างกายของเขา เจ้าหนูน้อยที่อยู่ภายในแก่นพลังของเขาสัมผัสได้ถึงพลังฉีอันเข้มข้นจึงได้ตื่นขึ้นมาพร้อมทั้งส่งเสียงออกมาอย่างดัง หลินเทียนถึงกับเผยรอยยิ้มของเขาก่อนที่เขาจะส่งความคิดออกไปพลางสังเวยเอาไข่ที่ส่องประกายแสงอบอุ่นออกมา อย่าอย่า เจ้าหนูได้ส่งเสียงร้องออกมาอีกครั้งและแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ฟักออกมาแต่มันก็มีสติปัญญาเป็นของตัวเองดังนั้นมันจึงได้แสดงท่าทางที่มีความสุขออกมามากๆนี่คือเจ้าหนูที่เจ้าว่างั้นหรือไข่เนี่ยนะหลิงหยุนได้แต่แข็งค้างไปเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นกับตา อืมหลินเทียนได้พยักหน้าของเขาพร้อมทั้งส่งมันออกไปแล้วพูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่าเจ้าหนูไปดูดกลืนพลังที่อยู่ด้านล่างเลยมันน่าจะเพียงพอทำให้เจ้าฟักตัวออกมาได้ข้าต้องขอโทษด้วยที่ปล่อยให้เจ้ารอนานขนาดนี้ไข่วิเศษได้แต่สั่นไหวเบาๆพร้อมทั้งส่องประกายแสงอ่อนๆออกมาก่อนที่จะได้ยินเสียงตอบรับของเจ้าหนูน้อยขณะที่ประกายแสงตรงไปโอบล้อมรอบหลินเทียนเอาไว้เพื่อปลอบเขาอย่างมีความสุขหลินเทียนได้เผยรอยยิ้มออกมาพร้อมทั้งชี้ออกไปและพูดว่าไปสิเจ้าหนูได้ส่งเสียงร้องออกมาอีกครั้งก่อนที่มันจะพุ่งลงไปที่ด้านล่างเพื่อตรงไปยังเส้นชีพจรเทวะอย่างรวดเร็ว นี่จึงทำให้เส้นชีพจรเทวะถึงกับสั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมๆกับส่งคลื่นพลังอันเข้มข้นถาโถมก็ใส่ไข่วิเศษนั้นแต่ไม่มีแสงส่องประกายออกมาจากรอยปีแตกนั้นอย่างเข้มข้น พวกเจ้าเองก็รีบๆไปเถอะ ข้าจะคอยคุ้มกันให้จากด้านบน หลินเทียนได้หันมองออกไปทางจระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุน มันเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งตัดผ่านมาถึงเขตแดนปรินิพพานระดับที่สองแล้ว ดังนั้นการปรับสมดุลจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ จึงทำให้เขาไม่สามารถดูดกลืนพลังได้มากกว่านี้ จระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนล้วนแต่ตระหนักถึงเรื่องนี้ดี ดังนั้นจึงได้พยักหน้า พร้อมๆกับก้าวเดินลงไปด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้น พวกเขาพากันหมุนวนเก็บวิชาบ่มเพาะของตัวเองอย่างรวดเร็ว เพื่อดูดกลืนเอาพลังฉีอันเข้มข้นเข้าไป นี่จึงทำให้ประกายแสงอันเข้มข้นส่องประกายออกมา ขณะที่กลิ่นอายของพวกเขาได้พุ่งสูงขึ้น พลางส่งเสียงออกมาเป็นระยะระยะ ขณะที่คลื่นพลังฉีได้ก่อตัวขึ้นเป็นพายุโอบล้อมรอบกายของพวกเขาเอาไว้ เจ้าหนูที่อยู่อีกฝั่งก็ได้ส่งเสียงออกมาอย่างดัง ขณะที่พลังฉีอันเข้มข้นได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นคลื่นพายุไม่ต่างกัน แต่ว่าขนาดของมันกลับใหญ่กว่าของคนอื่นๆนับสิบเท่า ไข่วิเศษนั่นถูกลายล้อมไปด้วยอักขระลึกลับมากมายที่ส่องประกายออกมา หลินเทียนได้ยืนอยู่ด้านบน ก็กำลังจ้องมองออกไปและอดยิ้มออกมาไม่ได้ มันเป็นเพราะว่าครั้งนี้ไม่ว่ายังไงเจ้าหนูก็ต้องฟักออกมาแน่ๆ เขาได้แต่จ้องมองออกไปอย่างร่างกายของเจ้าหนูที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งกำลังดูดกลืนพลังฉีอย่างรวดเร็ว ขณะที่จระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนเองก็ไม่ต่างกัน พวกเขาได้ดูดกลืนพลังเข้าไป ทำให้กลิ่นอายของพวกเขาสูงขึ้นไม่ต่างกัน ทำให้ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วง อยู่ดีๆ สายตาของเขาก็มือลอยไป แม้ว่าสายตาของเขาจะจดจ่ออยู่กับเส้นชีพจรเทวะที่ด้านล่าง ทว่าภายในสมองของเขากลับนึกถึงบางสิ่งก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้มันอะไรกัน เขาได้แต่พึมพำกับตัวเอง ภาพดวงตาขนาดใหญ่และร่างนางหนึ่งก่อนหน้านี้ มันทำให้เขาก้าวข้ามความรู้สึกนั้นไปไม่ได้ เพราะเขาไม่เข้าใจว่ามันทำไมถึงได้มีภาพเหล่านี้ปรากฏขึ้นในทะเลความรู้ของเขา แถมยังเกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งครั้งอีกด้วย และแต่ละครั้งก็จะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดยิ่งกว่าเก่า ยิ่งกว่าตอนที่เขาก้าวข้ามทันสวรรค์ซะด้วยซ้ำ แถมภาพเด็กเลี้ยงแพะคนนั้นก็ยังทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะมองไม่เห็นใบหน้าที่ชัดเจนของอีกฝ่าย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แล้ว ก็อดทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดไปไม่ได้ เสมือนว่ากำลังถูกกดทับด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ ทำไมกันนะ เขาได้แต่กำหมัดเอาไว้แน่น เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าสัจธรรมของเขาคืออะไร แต่ว่าภาพเหล่านี้มันทำให้เขารู้สึกเป็นกังวลอย่างมาก คิ้วของเขาได้ขมวดเข้าหากัน ระหว่างที่เขากำลังใช้ความคิด แต่เขาคิดยังไงก็คิดไม่ออก และทำให้เขาได้แต่ขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างหนักยิ่งกว่าเก่า ประกายแสงอันเข้มข้นได้สาดส่องออกมาจากพื้นที่ด้านล่าง ขณะที่เปลือกไข่วิเศษนั้นได้ส่องประกายแสงออกมา และส่งเสียงแปลกๆออกมาขัดจังหวะความคิดของเขา นี่จึงทำให้เขาอดหันมองตามออกไปไม่ได้ หลังจากนั้นเขาก็ได้แต่ทิ้งความคิดนั้นไป พลางส่ายศีรษะเล็กน้อย ช่างเถอะ เขาได้ส่งเสียงออกมาก่อนจะเลิกสนใจมัน มันเป็นเพราะว่าต่อให้เขาคิดยังไงมันก็เปล่าประโยชน์ แถมยังทำให้เขารู้สึกตกต่ำมากขึ้นไปเปล่าๆ เขาได้จ้องมองลงไปยังพื้นที่ที่อัดแน่นไปด้วยพลังฉี ขณะที่มันลายล้อมรอบกายของจระเข้เบญจธาตุหลิงหยุนและก็ไข่วิเศษเอาไว้ ทำให้กลิ่นอายของพวกเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ตัวของเขาคอยยืนคุ้มกันอยู่ด้านบน ชั่วพริบตาเวลาหนึ่งเดือนก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว บุ้ม วันนี้เป็นวันที่พลังอสูรอันเข้มข้นได้ระเบิดออกมาจากรอบทิศทาง เสมือนดั่งคลื่นพายุอันทรงพลัง เขตแดนปรินิพพานข้ากลับมาแล้วจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง มันได้ห่อกลับขึ้นมาด้วยร่างกายที่อาบไปด้วยพลังอสูร และก็เปล่งประกายแสงห้าสีออกมาจากพลังสัจธรรมอันเข้มข้น แถมยังเป็นสัจธรรมที่ต่างกันออกไป สัจธรรมแห่งน้ำงั้นหรือ ดวงตาของหลินเทียนได้หดเล็กลง มันเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้จระเข้เบญจธาตุนั้นครอบครองสัจธรรมธาตุอยู่ก่อนแล้ว และหลังจากที่มันตัดผ่านมายังเขตแดนปรินิพพาน ก็สามารถควบคุมสัจธรรมได้มากขึ้น จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงหัวเราะออกมาและพูดว่า ก็บอกไปแล้วว่าหลังจากที่ตัดผ่านเขตแดนปรินิพพาน จะสามารถควบคุมสัจธรรมได้มากขึ้น สัจธรรมธาตุเป็นเพียงแค่ต้นทุนเดิมของข้า และสัจธรรมแห่งน้ำเป็นสัจธรรมที่สองเหมือนเหมือนกันกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ ที่ในอนาคตเองก็ยังสามารถครอบครองสัจธรรมอื่นๆได้อีก มันได้พูดออกมาและพูดต่อว่า แต่แน่นอนเจ้าเป็นข้อยกเว้น เจ้าอยู่ในเขตแดนปรินิพพานระดับที่สามแล้ว แต่ยังไม่สามารถครอบครองสัจธรรมอื่นได้ ณ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้มันตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะถึงอย่างไรมันก็เป็นการตัดผ่านเขตแดนปรินิพพานอีกครั้ง และทำให้พลังของมันเพิ่มสูงขึ้นยิ่งกว่าเก่า ถึงขั้นที่เทียบได้พอๆกับกายราชันที่ห่างชั้นกับผู้เชี่ยวชาญระดับเดียวกันมากๆ หลินเทียนได้หันมองออกไปทางมันเล็กน้อย โดยที่เขาไม่พูดอะไรออกมา พลางหันมองลงไปที่ด้านล่าง จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงหัวเราะออกมา และเป็นเพราะว่ามันเป็นการบ่มเพาะรอบที่สอง จึงได้ใช้เวลาปรับสมดุลร่างกายไม่นาน ก่อนที่มันจะเดินเข้ามาอยู่ข้างๆหลินเทียน หลิงหยุนและเจ้าหนูน้อยที่อยู่ด้านล่างเอง ก็ยังคงส่องประกายแสงออกมาอย่างเข้มข้น แน่นอนว่าอักขระที่เปลือกไข่ในตอนนี้ก็ชัดเจนมากๆ ถึงขั้นที่ประกายแสงของหลิงหยุนไม่สามารถเทียบได้เลยด้วยซ้ำ เวลาอีกเจ็ดวันได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นวันที่ร่างกายของหลิงหยุนได้ระเบิดขึ้นพลังอันเข้มข้นออกมา เสมือนดั่งภูเขาไฟที่กำลังปะทุ และทำให้สัจธรรมอันเข้มข้นลายล้อมอยู่รอบทิศทาง เจ้าโจรหื่นเองก็ตัดผ่านมายังเขตแดนปรินิพพานแล้วเหมือนกัน สัจธรรมแห่งการฟาดฟัน สัจธรรมแห่งการทิ่มแทงงั้นหรือ มันเป็นสัจธรรมที่ดี จระเข้เบญจธาตุได้หลีตาของมันลงเล็กน้อย หลินเทียนเองก็ได้แต่มองออกไปด้วยรอยยิ้ม หลิงหยุนได้ตัดผ่านเขตแดนปรินิพพานมาแล้ว และได้พุ่งขึ้นมายืนอยู่ข้างๆพวกเขาอย่างรวดเร็ว เขตแดนปรินิพพานแล้วล่ะ เขาได้ส่งเสียงออกมาอย่างตื่นเต้น จากเขตแดนกึ่งปรินิพพานมายังเขตแดนปรินิพพานนั้น แม้ว่าจะเป็นครึ่งก้าวของเขตแดน แต่ความต่างชั้นมันคนละเรื่องกันเลยด้วยซ้ำ อย่างแรกที่ควรทำคือ ปรับสมดุลรากฐานก่อน หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา รู้แล้วน่าหลิงหยุนได้ตอบกลับไป พลางหลับตาลงและนั่งขัดสมาธิ แล้วหมุนวนเก็บวิชาบ่มเพาะของตนอยู่กว่าสามวัน ก่อนที่เขาจะลืมตากลับขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยกลิ่นอายที่คงที่ หลินเทียนที่เห็นเช่นนั้นแล้ว ก็ได้แต่พยักหน้าให้กับเขาเล็กน้อย พลางหันมองลงไปยังที่เก่า ประกายแสงที่ส่องออกมาจากเปลือกไข่ของเจ้าหนูพลันชัดเจนมากขึ้น ขณะที่พลังฉีอันเข้มข้นได้ลายล้อมจากรอบทิศทาง ยังไม่ฟักอีกกันหรือ หลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมา ต้องใช้เวลาอีกสักพัก หลินเทียนได้ตอบกลับไป เขายังคงยืนรออย่างสงบ นี่จึงทำให้เวลาอีกหนึ่งเดือน ผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นวันที่พลังฉีเกือบทั้งหมดของเส้นชีพจรเทวะ ถูกดูดกลืนเข้าไป ซึ่งเปลือกของเจ้าหนูก็ได้ส่องแสงสว่างออกมาถึงขีดสุด พร้อมๆกับเริ่มการปริแตกอย่างรวดเร็ว บุ้ม แรงกดดันอันเข้มข้นได้ระเบิดออกมา และทำให้ทั่วทั้งตำหนักแห่งนี้ถึงกับสั่นไหวอย่างรุนแรง และในเวลาเดียวกันนี้เองที่เกิดปรากฏการณ์มากมายเหนือน่านฟ้าของเทือกเขาไทซูแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาพของนกฟีนิกซ์ที่ส่งเสียงกู่ร้องออกมา พร้อมกับภาพของมังกรที่ส่งเสียงคำราม เต่าทมิฬ พยัคฆ์ขาว และอื่นๆอีกมากมาย